สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ก็เป็นตลาดบ้านเล็กๆ ตลาดวันศุกร์ นี่ วันนี้เงียบมากเลย ฝนก็ทำท่าจะตกนะเพื่อนๆ
ปิดแล้ว
ถ่าโซเฟอร์
มาบ่ทัน
แม่นบ่
น่าจับคุณอยู่
บรรยากาศก็มืดแล้วนะเพื่อนๆ นี่มีไฟส่องสว่างด้วย ร้านข้างในก็เก็บของใกล้จะเสร็จแล้ว ส่วนเราเพื่อนกันก็เก็บของเสร็จแล้ว เขาไปเล่นในศาลา นี่ เหลือแต่เราอยู่คนเดียวนี่ เหมือนฝนจะตกแต่มีลมหน่อยก็ไม่ตกเนาะเพื่อนๆ ต้องรอเก็บตกกว่ารถจะมารับเราเนาะ วันนี้ก็ขายได้อยู่ที่ 1,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็ประมาณ 1,300 1,400 แล้วเพื่อนๆ ไม่เยอะ ส่วนฝ่ายชายของเราไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ ก็แวบๆ ถ่ายทำเล็กน้อย ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆ มือใหม่กันทุกคนนะคะ สู้กันไปค่ะ ส่วนของเราวันนี้ก็ยังพอใช้ได้ ต้องรอลุ้นฝ่ายชายค่ะว่าจะขายได้เท่าไหร่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ